กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับเทคนิคพิเศษของ Photoshop กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรายการ B Studio วันนี้เราจะมาสอนวิธีการย่อรูปภาพยังไงนะครับ ให้คงสเกล ของ Photoshop นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออัดเป็นคลิปอย่างเป็นทางการเลยก็แล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะมาสอนวิธีการย่อขยายรูป เดี๋ยวผมจะขออนุญาต สอน วิธีการลากรูปเข้ามาในโปรแกรมก่อนนะครับผม วิธีการลากรูปเข้ามาในโปรแกรมตอนนี้เวอร์ชั่นของโปรแกรมนี้ที่ผมสอนเป็นเวอร์ชัน2020 หรือ เวอร์ชัน CC 2 ตัวนะครับผม Photoshop CC ดังนั้นใครที่เรียนออนไลน์กับผมก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าต้องใช้เวอร์ชันนี้เท่านั้นเพราะว่าในเรื่องของความเสถียรต่างๆ มันค่อนข้างดีขึ้นมาละสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสำหรับการลากรูปนะครับ ลากรูปเข้าโปรแกรมในเวอร์ชันนี้ หรือเวอร์ชันอื่นๆ อาจจะไม่ต่างกันมากนะครับผมแต่เวอร์ชันนี้มีด้วยกัน 2 วิธีนะครับผม วิธีที่ 1 วิธีที่ 1 ก็เป็นปกติเลยนะครับ ให้ทุกท่าน สร้างไฟล์ขึ้นมาโทษทีนะครับ ให้ทุกท่านไปที่ไฟล์แล้วก็ Open ขึ้นมาได้เลยนะครับ สมมติผมไปที่ไฟล์แล้วก็ Open ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่รูปภาพนะครับ ขอดึงรูปมาสักหนึ่งรูปก่อนนะครับ ขออนุญาตค้นหารูปสักครู่นะครับ โอเค สมมุติเราได้รูปนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะครับ อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open นะครับ แล้วก็จิ้มที่รูป สมมุติเอารูปนี้ก็แล้วกันนะครับจิ้มที่รูปนี้นะครับ แล้วก็กด Open นะครับ ผมอย่าลืมกด Open พอกด Open แล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาก็คือมันจะเข้ามาสู่หน้าต่างใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดรูปนี้ที่1เนาะ แล้วก็รูปนี้ที่2นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการเอารูปเข้ามาในวิธีที่1นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการเอารูปเข้ามาในโปรแกรมเป็นวิธีที่2บ้างนะครับทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็คือเราใช้วิธีการลากเข้ามานะครับ ก็คือ ไปที่โฟลเดอร์อะไรก็ได้ครับ1โฟลเดอร์ที่มันมีรูปภาพนะครับ และหลังจากนั้น ให้ทุกท่านลากเข้ามายังโปรแกรมนะครับ การลากเข้ามาก็จะมี 2.1 ไม่งงนะครับ แล้วก็ 2.2 นะครับ มีอยู่ด้วยกันข้อย่อยอยู่ 2 วิธีนะครับ 2 ย่อยนะครับ ก็คือ 2.1 ก็คือลากเข้ามาให้เปิดหน้าต่างใหม่นะครับ สมมุติผมจะลากรูปนี้เข้ามานะครับ ให้เปิดไปที่หน้าต่างใหม่ ผมจะลากเข้าไปในช่องสังเกตครับ สีเทาเข้มตรงนี้นะครับ ในช่องนี้ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้นะครับ ลากแล้วปล่อยนะครับ มันก็จะได้เป็นภาพขึ้นมาถูกไหมครับ อยู่ในหน้าต่างใหม่ แต่ถ้าเราจะเอาภาพ เข้ามาอยู่ในหน้าต่างร่วมในนี้ก็คือ 2.2 นะครับ วิธีการลากก็ไม่ยากนะครับ ให้ไปที่รูปภาพเหมือนกันนะครับ ในโฟลเดอร์นะครับผม แล้วก็ลากเข้ามา เดี๋ยวผมจะลากภาพมืดๆก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ลากเข้าไป 1.1 ตรงนี้ใช่ไหมครับ ต่อไปลากเข้ามาตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ที่รูปได้เลย ภาพก็จะเข้ามาในนี้นะครับ พอภาพเข้ามาในนี้เราก็จะมาเข้าในหัวข้อเรื่องของการย่อรูปกันละทีนี้ การย่อรูปก็คือการปรับสเกลนั่นเอง พอภาพเข้ามาแล้ว เราก็จะสามารถ ย่อยืดเขาได้หรือหมุนเขาได้นะครับผมหมุนเขาได้ อันนี้คือการ ทำแบบ การย่อยืดนะครับ แต่ มีคำถามมาว่า รูปภาพ มันไม่ค่อยจะคงสเกลนะครับ มันไม่ค่อยคงสเกลว่า อย่างเงี้ยครับ มันจะแบนบ้างตรงบ้างหรืออะไรเงี้ยครับ เราจะมั่นใจได้ไงว่ามันคงสเกลใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ คงสเกลหรือไม่คงสเกล ก่อนที่ทุกท่านจะทำการยืดอย่างเงี้ยครับ พอเรายืดอย่างนี้แล้วเรากด Shift ค้างไว้นะครับสำหรับเวอร์ชันเก่าๆให้กด Shift ค้างไว้ พอเรากด Shift ค้างไว้มันจะคงสเกลให้เรา แต่เวอร์ชันใหม่ๆเราไม่ต้องกด Shift นะครับ มันจะยืดได้เลยแล้วก็คงสเกลได้เลย แต่ถ้าเวอร์ชันใหม่ๆ ต้องการ ย้ำอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าเวอร์ชันใหม่ๆต้องการให้รูปนี้มันแบนลง หรือว่า เวลาย่อเวลาขยายแล้วให้มันเต็มเฟรมนะครับ เราก็กด Shift เช่นกันนะครับ มันก็จะทำให้สเกลตัวนี้เพี้ยนนะครับ พอมันเพี้ยนเกิดอะไรขึ้น เราก็จะสามารถที่จะทำให้มันเต็มเฟรมได้นะครับ ในระหว่างที่ผมใช้เมาส์ในการย่ออย่างนี้ นิ้วผมก็ต้องกดตัว Shift เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ มันก็จะคงสเกลนั่นเอง พอเราได้แล้วเราก็กด Enter นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ถูกใจหรือว่า ยังอยากได้ช่องว่างมากกว่านี้เราก็กด Ctrl T Thailand เพื่อที่จะย่อเขานะครับ เป็นแบบสเกล ไม่งงกันใช่ไหมครับ สรุปง่ายๆในเวอร์ชั่นใหม่ก่อนนะครับ เวอร์ชั่นที่เราเรียนออนไลน์กัน ในกลุ่มนะครับ ก็คือเวอร์ชั่น 2020 นี้ เวลาเราจะคงสเกลเราไม่ต้องกดปุ่ม Shift นะครับแต่เวลาเราต้องการให้รูปมันแบน เราก็กด Shift รูปมันก็จะแบนอันนี้ง่ายๆนะครับ ต่อไปถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆ ที่ทุกท่านลองลากดูแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ผมพูด ก็เท่ากับว่า คุณต้องกด Shift เท่านั้นคุณถึงจะคงสเกลนะครับ แล้วเวลาคุณจะให้รูปแบนคุณต้องปล่อย Shift นั่นเอง ตรงกันข้ามกันหมดเลยครับผมโอเคนะครับสำหรับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่พื้นฐานมากๆแต่ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตัวเทคนิคนี้ถ้า ใครทำยังทำไม่ได้ก็จะไปต่อในเครื่องมือต่างๆ ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับ โอเคยังไงฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็หมั่นฝึกในเพจของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือเพจของเรา ยังไงก็ต้องฝากติดตาม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมอย่างเดียวนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ